สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจน recreate ลุคของชมพู่อารยาในเมืองคานนะคะ คือจะบอกว่านางเนี่ยแต่งหลายลุคมากเลย แต่มีลุคลุคนึงที่เจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสวยมากก็คือลุคที่ใส่เสื้อสีชมพูแล้วก็เป็นพาสเทลสีดอกไม้สีฟ้าๆเขียวๆนะคะ คือจะบอกว่าลุคนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นบล็อกเกอร์แต่งให้ดูกันเท่าไหร่ วันนี้เจนก็เลยถือโอกาสทำให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ผิวของคุณแม่นะคะเขาจะแบบมีความเหลือบมีความวาวๆนิดๆ เพราะฉะนั้นนะคะเจนจะใช้นี่เลย L'Oreal Lucent Magic นะคะ พร้อมกับนี่เลยนะคะ Beauty Blender รอบแรกอาจจะบางเกินไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถกดเพิ่มอีกหนึ่งปั๊มแล้วก็เกลี่ยทั่วหน้าได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงไหนที่ต้องการปกปิดเพิ่มนะคะเจนจะใช้ N A R Radiant Concealer นะคะ แล้วก็สีอ่อนนะคะ Naked ใช้บริเวณใต้ตานะคะ อ่าพอเกลี่ยรองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เจนก็จะเสร็จด้วยการใช้แป้งผสมรองพื้นค่ะ เพราะว่าอยากให้ผิวหน้าเนี่ยแน่นกรึบเลยเพราะว่าเราจะเดินพรมแดงนะคะ ทีนี้นะคะก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นของบาบาร่านะคะ ทาบางๆนะคะ อย่าไปทาหนามากเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเป็นคราบเป็นก้อนเป็นแบบ น่าเกลียดนะคะ เขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้จะใช้นี่เลยนะคะ Brow Artist ของ L'Oreal นะคะ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยใช้ง่ายมากเลยเพราะว่ามันมีแบบมีหัวแบบนี้อันนึง มีหัวแบบนี้อีกอันนึง แล้วก็มีแบบฟองน้ำที่เป็นผงฝุ่นฝุ่นแบบนี้อีกอันนึงนะคะ ก็อันเดียวสามารถพกพาสะดวกเวลาไปต่างจังหวัดเจนก็พกอันนี้เป็นประจำนะคะ ถ้าเกิดเจนจะไปเมืองคานเจนก็คงขี้เกียจพกเยอะฉันก็อาจจะพกอันนี้ไปอันเดียวเหมือนกันค่ะ มโนมากนึกว่าจะไปเดินกับนางนะคะ คิ้วของชมพู่ในลุคนี้นะคะ จะเป็นคิ้วที่สั้นแล้วก็หนานิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะเจนจะเขียนตามคิ้วเจนเลยเพราะคิ้วเจนไม่ได้หนาเอ้ยไม่ได้ยาวเหมือนกันก็จะเป็นคิ้วสั้นๆนะคะ แต่จะทำให้หนาขึ้นนะคะ ก็เลยจะเติมจากท้องคิ้วนะคะ ทีนี้นะคะก็จะใช้ eyebrow mascara นะคะ เพราะว่าคิ้วของชมพู่เนี่ยเขาแบบ ตั้งเรียงตัวเป็นเส้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมี eyebrow mascara นะคะ รู้สึกว่าตาเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลอมเทาๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้นี่เลยนะคะ Naked Smoky ของ Urban Decay นะคะ มาเราก็จะเป็นใช้โทนสีประมาณพวกน้ำเงินน้ำตาลเทาๆอะไรแบบนี้นะคะ สีแรกที่จะใช้เลยนะคะ จะเป็นสี High ตรงนี้ค่ะ เจนก็จะมาทาช่วงบริเวณข้างในดวงตาตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเจนจะเอาสี Armor ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีออกเทาๆนะคะ มาทาช่วยบริเวณกึ่งกลางของดวงตาจนถึงหางตานะคะ Dagger นะคะ เป็นน้ำเงินน้ำเงินเทาๆนะคะ จุ่มแป้งฟูๆแบบนี้นะคะ จุ่มมานิดเดียวพอ เพราะเมื่อกี้เจนแค่ทาสีลงไปนะคะ เจนยังไม่ได้ blend เลยก็จะใช้สีนี้นะคะ ช่วย blend นะคะ ให้มันฟุ้งขึ้นไปอีก แล้วเจนจะพยายามปัดตรงหางตานะคะ ให้มันกลายเป็น cat eye นิดนึง เพราะว่าลุคนี้ชมพู่แต่งเป็นแบบ cat eye นะคะ เป็น smoky แบบเป็นเฉียวๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเจนก็เลยใช้แปรงตัวนี้ช่วยปัดให้มันเป็นรูปตาแบบ cat eye แบบเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เติมความเข้มนิดนึงก็จะใช้นี่เลยนะคะ Black Market นะคะ เป็นสีดำที่สุดในนี้แต่เป็นดำอมน้ำเงินนะคะ ก็จะมาทาช่วงบริเวณหางตานะคะ อาจจะป้ายลงไปตรงๆแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้แปรง blend เอานะคะ ลากถึงขอบตาล่างนะคะ ถึงช่วงกึ่งกลางพอนะคะ สีม่วงตรงนี้นะคะ ใช้แปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็น pencil brush มาทาใต้ตรงเมื่อกี้ที่ทาอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันมีความเป็นติ่งม่วงนิดๆนะคะ ใช้สีดำเข้มนะคะ ของอะไรก็ได้นี่จะใช้ของ Urban Decay นะคะ เดี๋ยวเจนจะขอดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ โอเคค่ะ ติดขนตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็แบบเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ contour ปัดแก้มแล้วก็เดี๋ยวมาทาปากกันค่ะ เค วัน ดี Palette นะคะ จะเป็น bronzer ที่มีทุกสีทุกอย่างในนี้นะคะ จะบอกว่าจมูกของชมพู่อารยานะคะเขาจะเป็นแบบจมูกน่ารักน่ารักตรงนี้จะเป็นแบบกลมๆเป็นหยดน้ำนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นจะจะเลยปัดใต้จมูกแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราดูเป็นจมูกหยดน้ำค่ะ หรือใครอยากให้ปีกจมูกเล็กลงนะคะ เราก็แค่ปัดข้างๆแบบนี้เลยนะคะ ปีกจมูกก็เล็กลงค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปศัลยกรรมให้เจ็บปวดทรมานเลย เฉดจมูกแล้วก็กรอบหน้านิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ รู้สึกว่าลุคนี้นะคะ ชมพู่จะปัดแก้มออกสีส้มนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลยใช้นี่เลยนะคะ L'Oreal นะคะ True Match หนึ่งศูนย์สอง นะคะ True Rose คือมันจะเป็นสี มีความเป็นติ่งส้มนิดๆ แล้วก็ดูเป็นนูดๆนะคะ ไม่รู้หรอกว่าชมพู่ใช้อะไร ปัดแก้มทาตาสีปากก็ไม่รู้นะคะ นี่เจนเอาสิ่งที่เจนมีแล้วมันก็ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ปัดแก้มไม่ต้องเยอะมากนะคะ ปัดเบาๆพอ ตรงนี้เขาเน้นตาแน่นมากแต่แบบทุกอย่างเบาๆนะคะอ่ะทีนี้ก็เหลือสีปากนะคะ สีปากในวันนี้ที่จะหยิบมาใช้ก็คือของ NARS นะคะ สีนี้เนี่ยเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากว่าคือสีชื่อว่าอะไรนะคะ เป็น Satin Lip Pencil Isola Bella กลับมาใช้ Eyeshadow นะคะ สี High สีแรกสุดเมื่อกี้นะคะ กับแปรง Pencil เล็กๆ แบบนี้ที่สะอาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหัวตาของชมพู่นี่มันแบบ bling มากนะคะ มันทำให้ตาสว่าง เพราะฉะนั้นเจนก็จะกลับมาเติมนะคะ ตรงนี้เลยช่วงนี้นะคะ แล้วก็ปัดเข้ามานิดนึงนะคะ ชมพู่เนี่ยเขาจะมีไฝเม็ดเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมอะ่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งเพิ่มขึ้นมา เจนก็จะใช้เป็น liquid eyeliner นะคะ เป็นแบบแหลมๆ เล็กๆ แบบนี้นะคะ มาแต้มบริเวณนี้เลยนะ เอ้ย พอมีไฝแล้วก็แบบดูสวยแพงนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคชมพู่อารยาในเมืองคานปี สองพันสิบหก นี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในลุคที่เขาแต่งนะคะ แล้วรู้สึกว่าเป็นลุคที่สวยมาก เจนว่าสวยที่สุดแล้ว แต่ยังไม่เห็นบล็อกเกอร์คนไหนทำเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำให้ดูกันค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ และใครที่ยังไม่เคย subscribe ช่องเจนก็อย่าลืมมากด subscribe กันเยอะๆนะคะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย